Let it, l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 et it bang, bang.
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเพชร หัวเด่น99ครับวันนี้ก็จะมีเรื่องมาเตือนกันนะครับเรื่องสั่งของจาก Lazada นะครับ แต่ อันนี้ Lazada ต้องเกริ่นไว้ก่อนเลยว่า Lazada ไม่มีส่วนรู้เห็นกับการส่งสินค้าชิ้นนี้นะครับ และ Lazada ได้แสดงความรับผิดชอบนะครับ คืนเงินให้ทางผมเรียบร้อยแล้วนะครับกับของชิ้นนี้แต่อันเนี้ยผมมาเตือนกันว่าวิธีเราสั่งของจาก Lazada แล้ว ถ้ามีอะไรที่มันผิดพลาดไปเราสามารถโทรคุยแจ้งกับพนักงานโดยตรงได้แต่เก็บหลักฐานให้ดีนะครับการโอนเงินการอะไรทุกอย่างนะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ Lazada เขาจะคืนเงินให้เราผ่าน Lazada Wallet นะครับ ก็คือ ชิ้นเนี้ยผมสั่งจริงๆคือผมสั่งการ์ดจอมานะครับการ์ดจอใน Lazada ซึ่งการ์ดจอนะผมรู้อยู่แล้วว่าการ์ดจอมันเป็นการ์ดจอมือสองและราคา มันถูกมากนะครับมันถูกมาก ประมาณ 1,500 บาทผมคิดว่า 1,500 บาทเนี่ยเป็นการ์ดเสียผมก็ซื้อนะครับคือบอกตรงเลยว่าการ์ดเสียผมก็ซื้อเพราะว่าผมคิดว่ามันสามารถมาเป็นอะไรได้นะครับมันสามารถมาเป็นอะไรได้ แต่ลงท้ายแล้ว มันไม่เป็นอย่างที่คิดครับ คือเดี๋ยวผมพยายามจะเข้าไปดูครับก็ร้านนี้ถูกปิดไปแล้วนะครับปิดไป น่าจะปิดที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ไม่สามารถเข้าได้แล้วปิดไปแล้วนะครับ ก็คือมันจะเป็นการ์ดจอประมาณนี้นะครับนี่ นะครับเดี๋ยวผมสแกนให้ดูเนี่ยครับการ์ดจออันเนี้ยนะครับเนี่ย6 จิกในราคา 1,530 บาทครับไม่สามารถเข้าไปที่ร้านได้แล้วนะครับก็คือ ผมสั่งซื้อนะครับ แต่ว่าผมใช้เป็นวิธีเก็บเงินปลายทางแต่ต่อไปเนี้ยผมจะพยายามใช้เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ Lazada Wallet นะครับเป็น Lazada Wallet นะครับ เป็น Lazada Wallet แทนดีกว่านะครับปลอดภัยด้วยแล้วก็สบายใจกว่านะครับถึงเราจะเสียเงินเลยแต่เราก็สบายใจกว่านี่ครับ Lazada ก็รับผิดชอบมาก็ขอบคุณ Lazada ด้วยนะครับ ก็คือผมใช้วิธีในการสั่งซื้อของก็คือชื่อ นามสกุลนี้เบอร์โทรนี้จะสั่งกับ Lazada ชื่อนี้เบอร์โทรนี้จะสั่งกับ Shopee นะครับแล้วก็ชื่อนี้เบอร์โทรนี้จะ สั่งกับทางFacebook หรือทางเพจ จากภายนอกนะครับจะไม่ใช้ตรงกันหมดเพื่อป้องกันการข้อมูลรั่วเราจะรู้ว่าข้อมูลเรารั่วจากตรงไหนนะครับ ก็คือร้านนี้เขาจะใช้วิธีการเราสั่งซื้อและเขาจะไม่ส่งของให้เรานะครับไม่ส่งของและปล่อยให้ Lazada ยกเลิกและ ชื่อและนามสกุลเบอร์โทรเราจะถูกปล่อยออกไปจาก Lazada ก็คือ Lazada เขาก็ต้องส่งอ่ะเพราะว่ามีการสั่งซื้อก็ต้องส่งออกไปแต่กลายเป็นว่าทางร้านเล่นนั่นนะครับคราวนี้พนักงานส่งนะครับพนักงานส่งสินค้าเขาก็ ส่งทีนี้ก็โทรมานัดหมายเพื่อเข้าจะส่งผมก็ถามว่าราคาเท่าไหร่เขาก็ตอบราคา 1,500 นะครับแต่ก็มีเศษผมก็โอเคผมเฮ้ยมันน่าจะเป็นการ์ดจอเพราะราคาตรงกันแล้วก็มันก็คิดว่าน่าจะเป็นการผิดพลาดที่ยกเลิกนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ก็คือการข้อสังเกตพยายามนะครับต้องพยายามถามพนักงานนะครับว่า ของชิ้นนั้น ต้องตรงทุกบาททุกสตางค์นะครับแล้วก็โค้ดตรงนี้นะครับเนี่ยโค้ดตรงเนี้ยเนี่ยครับ ตรงเนี้ยมันจะไม่มีนะมันจะเขียนเป็น Lazada เฉยก็1ชิ้นแล้วก็ไม่มีเลขรหัสแล้วก็ลบไปเลยนะครับไม่ให้เห็นเลยว่ามันคืออะไร และ เราต้องรู้ปริมาณกล่องอันนี้ผมก็พลาดตรงนี้ว่าให้แฟนจ่ายโดยที่ว่าผมไปทำงานแล้วก็คือแบบว่า ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ ดูว่ามันกล่องเล็กกล่องใหญ่นะครับก็คือต่อไปนี้ก็คือถ้าเกิดว่าไม่ได้มาจาก Lazada แล้วก็ ไม่ชัดเจนก็จะปฏิเสธการรับอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเราสั่งแบบถูกต้องนะครับถูกต้องมันจะขึ้นแบบนี้นะครับนี่ แบบถูกต้องนะครับถ้าเป็นที่มาแบบตรงร้านตรงๆก็จะบอกรายละเอียดเลยว่า ตรงเนี้ยคืออะไรนะครับถ้าไม่มีรายละเอียดตรงนี้แสดงว่ามันไม่ใช่แล้วครับพยายามเลี่ยงได้เลยนะครับโดนแน่ๆนะครับก็คืออันนี้ผมก็โดนมานะครับแต่ Lazada รับผิดชอบแล้วนะครับแล้วก็ไม่ขอคืนของอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้า Lazada ต้องการคืนของก็คืนให้นะครับก็มากล่องยังสวยหรูเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นจี้สร้อยแบบอย่างเท่เลยนะครับ หลายคนบอกเฮ้ยถ้าเป็น ของจริง ก็คงจะไม่โวยวายแต่ถามว่าสร้อยเนี่ย ผมต้องการสร้อยไหมผมไม่ได้ต้องการสร้อยนะครับผมต้องการการ์ดจอ นะครับผมพูดเลยว่า ถึงมันเป็นทองจริงผมก็ไม่ได้ happy ผมไม่ได้ภูมิใจอะไร เพราะ ผมต้องการการ์ดจอต้องเข้าใจคำว่าผมสายขุดนะครับ สร้อยทองไม่ได้สำคัญกับผมนะครับ แล้วคราวนี้ ผมก็เลยลองคุยกันไปหา Lazada ติดต่อลองก็คือไม่ได้เรียกร้องกับ Lazada อะไรเลยนะครับก็เพียงแค่บอกว่าให้ตรวจสอบร้านนี้ให้ผมหน่อยผมคิดว่าข้อมูลส่วนตัวผมน่าจะรั่วจากร้านนี้แน่นอนเพราะว่าเป็นการสั่งซื้อแล้วยกเลิกผมไม่ได้ยกเลิกแต่เป็นการที่ว่าทางร้านไม่ยอมแพ็คของแล้วก็ Lazada เขาก็จะยกเลิกอัตโนมัติให้นะครับก็สรุปว่า ไม่เกิน2วันนะครับ Lazada ก็โอนเงินมาให้เลย ก็อันนี้ก็เป็นเตือนกันนะครับใครจะสั่งของนะครับพยายามเช็คให้ดีนะครับก่อนที่จะรับของนะครับเพราะบางเคสอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างของผมก็ได้ครับก็คือถ้าเกิดถามพนักงานจะส่งแล้วนะครับ1ชื่อตรงเนี้ยไม่ชัดเจน หรือกล่อง มันไม่ใหญ่ตามราคาหรือตามสิ่งของที่เราสั่งนะครับ ว่าเอ้ย การ์ดจอเราใหญ่ขนาดนี้หรือว่าเราใครจะสั่งหม้อสั่งอะไรก็ช่างครับมันต้องใหญ่นะครับ ถ้ามันเล็กก็ตั้งไว้ได้เลยว่า ไม่ใช่แล้วนะครับ โดนหลอกก็ปฏิเสธกับพนักงานไปนะครับ อันนี้พนักงานเราก็บอกเลยว่าพนักงานที่ส่งเนี่ยเขาไม่มีส่วนรู้เห็น เพราะว่าเขาไม่รู้จริงว่า ข้างในเป็นอะไร เขามีหน้าที่ส่งอย่างเดียวนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ก็ ถ้ามันไม่แน่ใจหรือว่าให้เช็คกล่องให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยเซ็นรับนะครับ แล้วก็จ่ายเงิน ถ้าไม่นั่นก็ปฏิเสธรับของไปนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเพชรเด่น99ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ